แทนแทนแทนมาแล้วครับ วันนี้เราจะมาสร้างบ้านให้เหล่าสัตว์พวกนี้อยู่นะครับ นี่แหละวันนี้เรามีกองทรายกันนะครับ มีสัตว์อะไรบ้างครับเนี่ยนี่มีช้างนะครับ นี่ช้างมีเสียงมีไฟด้วยนะวิ่งได้ด้วยนะอันนี้ช้างมีชีวิตนะครับ เห็นไหมอ๋อฮะอ่าอ่าเดี๋ยวเอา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 ช้างไปวิ่งเล่นก่อนรอบนึงนี่แล้วก็มีควายอ่า อ่าไปไปวิ่งเล่นก่อนนะหนึ่งรอบ อ่าสิงโตด้วย
สิงโตเดินช้า
อ่าสิงโตแก่แล้วเอาไป
โอ้เดินไม่ได้ติดก้อนหินยักษ์ใหญ่
อ่าก้อนหินหลบหน่อยครับ เอาก้อนหินหลบหน่อยครับ อ่ามาทีนี้เรามาสร้างบ้านกันบ้าง นี่ดูนะครับ
เฮ้ย มีเดอะฮักด้วย เดอะฮักรอพี่วัวพี่ควายอยู่ อ่าชิต้าหลบทางหน่อยลูกหลบพี่ช้างหน่อย
มาครับทีนี้มา มายืนเป็นกำลังใจกัน นี่เราจะมาสร้างบ้านกันนะครับ อ่า นี่นะครับเราสร้างบ้านนี่เราต้องสร้างจากหัวยอดยอดก่อนอ่าปิดสิงโตให้หน่อยครับนี่
ชิต้าปิดสิงโตให้หน่อยครับลูก
อ่านี่เราจะสร้างบ้านกันนะครับอืม เราจะตักทรายตรงนี้มานะครับเราจะทำยอดกันนี่เห็นไหมนี่ ยอด นี่ นี่นะครับอ่าเตรียมตัวนะครับ หนึ่งสองสามปึ๊บนี่ นี่เราจะสร้างยอดกันนะครับ
เราจะสร้างโลไปด้วย
นี่
ป๊าป๊าเราจะสร้างโลไปด้วย
เฮ้ยเราก็งั้นเราก็ทำอย่างนี้เลยก็ได้เนี่ยเนี่ยดูดู ฮะ
ป๊าป๊าเราต้องสร้างโลจะได้เลย
นี่แล้วแล้วเราก็สร้างรูนี่สร้างรูเห็นไหม ขุดรูให้มันทะลุหากัน
แต่มาทำแบบไม้สลูอะ
อืม นี่ นี่แล้วก็
โง่จะให้ลอดใต้อุโมงค์เหรอ
นี่แล้วใช่แล้วเราก็จะสร้างกำแพงด้วยดูนี่เราสร้างกำแพงนี่บ้านเรามันต้องมีเราต้องมีรั้วด้วย เห็นไหม นี่บ้านมีรั้ว นี่วิธีสร้างบ้านสวยๆนะครับ นะ เราต้องมีรั้วนี่ เดี๋ยวโจรมันจะเข้ามานะครับ
ใช่แล้วแล้วเราเอาน้ำไปด้วย
นี่แล้วก็สร้างหลุมหลบภัยทางนี้นี่ ไหนชิต้าลองหยิบฮักมาอยู่สิลองหยิบฮักมาอยู่สิได้ไหม ชิต้า
หยิบพี่ฮักให้หน่อยลูก
หยิบหยิบพี่ฮักให้หน่อยสิ ไหนลองเอาลองเอาพี่ฮักมาอยู่ในนี้หน่อยเลย เนี่ย เนี่ยลองเอาลองเอาพี่ฮักมาอยู่หน่อยเร็ว มา ขอพี่ฮักหน่อยนะอ่ะ นี่พี่ฮักอันนี้เป็นบ้านพักของเจ้าของนะครับ
ม้าไดโนเสาร์จิ๋วด้วยนะไง
อืม นี่ นี่
ม้าไดโนเสาร์จิ๋ว
แล้วก็เอาไดโนเสาร์มา มาเฝ้าบ้านนะครับนี่เอาไดโนเสาร์มาเฝ้าบ้านนะ นี่ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เสร็จแล้วครับบ้านสวยมาก
โอ๊ย